วันนี้จะพามาดูการติดตั้งแอร์นะครับ นี่นะครับของเก่าที่ช่างเก่าทำไว้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ การจัดท่อการจัดทรงนะครับ รูปแบบการติดนะครับ ทางของสายไฟนะครับที่ช่างเก่าได้ทำเอาไว้ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขแอร์คอยล์ร้อนสองตัวนี้นะครับ พอดีเขาให้ทำการย้ายเขาว่ามันร้อน จะเป็นของยี่ห้อเซ็นทรัลแอร์ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นของแคร์ตัวหนึ่งครับ นี่นะครับหลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขเรื่องทางไฟก่อนนะครับ เรื่องรางท่อนะครับ ท่อน้ำยาแอร์ที่เราได้ทำการเดินใหม่ครับ นี่นะครับ เราย้ายมาอยู่มุมนี้แทนนะครับ นี่เป็นของแคเรียหนึ่งตัวแล้วก็เซ็นทรัลหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งคอยเย็นที่เราได้ติดนะครับ ของแคเรียนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราได้ทำการเดินท่อขึ้นมาใหม่นะครับ ที่เดินไปหาประมาณนี้ครับ